ครับ สวัสดีครับเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับพี่น้อง วันนี้นำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับสามารถทำไร่นาสวนผสมแบบมินินะครับ ครึ่งงานนะครับก็สามารถทำได้นะครับ จะประกอบไปด้วยพืชสวนพืชไร่และก็ข้าว นะครับแล้วก็ปลูกในสิ่งที่เรากินกินในสิ่งที่เราปลูกนะครับสามารถเลี้ยงตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปดูนะครับว่าไร่นาสวนผสมแบบมินินะครับ มีอะไรบ้างของสุดาฟาร์มนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นมันนะครับ เป็นมันเทศนะครับพี่น้อง มีหัวแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีเวลาที่จะ ขุดเอาไปต้มนะครับ นอกจากมีมันเทศแล้วนะครับเราก็มี ผักนะครับ ผักสมุนไพรคือใบกะเพรานะครับ พี่น้องใบกะเพราโหระพา แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เราปลูกปลูกนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เรามีมะเขือนะครับพี่น้องดูได้ กำลังให้ดอกอีกนะครับผมฉีดน้ำหมักชีวภาพนะครับไปเมื่อสองวันที่แล้ว ดอกขึ้นเต็มอีกนะครับพี่น้องครับ เรากินมาสามเดือนแล้วนะครับ เราฉีด แล้วก็กิน กินแล้วก็ฉีดใช้ฮอร์โมนไข่บำรุงด้วยนะครับ มะเขือสวยนะครับพี่น้อง กำลังให้ดอกให้ผลผลิตเพิ่มเต็ม แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีมะเขือนะครับ กำลังปลูกนะครับพี่น้องดูได้นะครับ นี่แหละครับ คนละสายพันธุ์นะครับ นอกจากมะเขือแล้วเรามีพริกนะครับอันนี้เป็นพริกต้นนะครับ ผลผลิตเป็นสีขาว นะครับพี่น้อง นี่แหละครับไร่นาสวนผสมแบบมินิ นอกจากนี้เราก็มีถั่วนะครับ ถั่วนี้ มี สามสี่ สายพันธุ์นะครับ ถั่วฝักยาวและก็ถั่ว ที่มีผลเป็นสี ม่วงนะครับ นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ เราใช้สปริงเกอร์รดนะครับส่วนไหนที่ น้ำไม่ถึงเราก็ใช้บัวรดน้ำนะครับ นี่แหละครับ ถั่วนี้เรากินไม่กินไม่หมดเราก็ขายได้อีกนะครับพี่น้อง นอกจากนี้เรายังมีข้าวนะครับนี่แหละครับข้าว ข้าวนี่ก็มีทั้งหมด ทั้งหมดแปดแถว แต่ละแถวก็ กำลังกอใหญ่นะครับ แต่กอใหญ่มาก นี่แหละครับเป็นการทำนา บนบกนะครับพี่น้อง นี่แหละครับไร่นาสวนผสมแบบมินินะครับใช้น้ำน้อย ประหยัดลดต้นทุน นะครับพี่น้อง ก็จึงนำเสนอให้พี่น้องที่สนใจนะครับอยากจะทำไร่นาสวนผสมแบบมินินะครับ ทำได้ตลอดทั้งปีนะครับไม่ว่าแต่ฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูแล้ง ฤดูฝน สามารถทำได้นะครับ นี่แหละครับ แค่สี่แปลงห้าแปลงพี่น้องอยากกินอะไรเราก็ปลูกนะครับ มะเขือนี่สวยมากเราใช้แหนแดงนะครับ เป็นพืช เราใช้แหนแดงเป็นปุ๋ย นี่นะครับแปลงนี้เราใช้แหนแดงทั้งแปลงเลยนะครับเป็นปุ๋ย สวยมากนะครับ แล้วก็เป็นถั่วอินทรีย์ด้วย นี่แหละครับ ไร่นาสวนผสมแบบมินินะครับ พี่น้องดูได้นะครับ มะเขือก็กินมา สามสี่ เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณเดือนกว่าๆข้าวก็อุ้มท้องเราเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็ปลูก ปลูกข้าวต่อ นะครับ นี่แหละครับ ไร่นาสวนผสมแบบมินินะครับ เนื้อที่ประมาณ ครึ่งงาน นะครับ ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ